ลองให้รู้
อืมอันใหญ่กับอันเล็กความรู้สึกต่างกันมาก
ต่างกันอยู่แล้ว จริงๆเดี๋ยวมีให้ลองอีกอันหนึ่ง
อืม นะ ความรู้สึกการ
แต่อันนี้แต่อันนี้ไม่แนะนำให้ซื้อแล้วก็ไม่ไม่ขายให้ด้วย เพราะว่ามันเป็นธนูมีปัญหา มารู้กันตอนหลังว่ามันมีปัญหาก็ซื้อกันมาแล้ว
ไอ้ธนูญี่ปุ่นน่ะ
ไม่ใช่ธนูของ เอ่อของคนฝรั่งทำแต่เป็นธนูอินเดีย
อ๋อไม่ใช่ธนูไทยเหรอคะเนี่ย
คันนี้คันนี้ไทยครับ แต่มันมีไอ้แคปโบนั่นไอ้แคปโบนั่นน่ะ ยิงเลยยิงเลย แล้วเวลายิงนิ้วโป้งนะคุณนิวเวลาปล่อยสายเนี่ยเขาจะมีท่า เวลาปล่อยสายเนี่ยโอ้โหดึงมาปุ๊บแล้วเนี่ยเวลาปล่อยสายเขาจะสะบัดมือไปข้างหลัง ลองดูลองดู มันต้องลองของพวกนี้ลองชัดเจนกว่า
เหมือนดึงให้หลุดมืออย่างเงี้ยเหรอ
ดึงพอดึงมานะครับ แบบสะบัดแบบลำไทยเลยนะ พอดึงมาสุดปุ๊บดึงมาอีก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 นั่นแหละแล้วปล่อยสะบัดมือไปข้างหลัง สะบัดมือแบบตั้งใจสะบัดสะบัดเลยตั้งใจสะบัดเลย ทางจีนก็ถือว่าเป็นเป็นท่าอย่างหนึ่งนะ
อืม
ยิงแล้วสะบัดมือไปข้างหลังเนี่ย
น่าสวยงาม
เป็นเรื่องความสวยงามด้วยถามว่ามีประโยชน์ไหมหรือมองไม่มีประโยชน์อะฟุ่ม
จริงๆมันมีประโยชน์นะ
ฟุ่มเฟือย
มันเท่ากับ
แต่เพราะเพราะจริงๆมันจะปล่อยแค่เนี้ยปล่อยแค่เนี้ยมันก็พอละแต่ของจีนเพราะเขาเขาจะสร้างธรรมเนียมไงพอยิงมาปุ๊บเขาต้องสะบัดมือ
เย่
จริงๆมันเป็นท่าสวยงาม
ท่าสวยงาม
นิวนิวชอบนิ้วโป้งค่ะสนุกดี
<laughs> ในขณะที่ในขณะที่คนหลายๆคนอ่ะแหยงนิ้วโป้ง
สนุก เพราะ
<laughs> มันยาก
นิวสนุกดีค่ะ
อ่าแล้วผมผมบอกแล้วมันต้องดูจริตด้วย ว้า แล้วเวลาเสียงมันกระทบเป้านะปุ๊ก
ไหน
ฟิวปุ๊ก
ไหนไหนนิวลองยิงเสร็จแล้วนิวลองสะบัดมือข้างที่ให้สุดไปซิดูที่มันจะสวยงามแค่ไหน
คุณนิวคุณนิวดึงนะ ดึงตัวเนี้ย รู้สึกหลังนิ้วโป้งแตะขอบตาเลย ไม่ใช่ตรงนี้ละแตะเลย
สะบัดแขน
นั่นแหละ
นี่สวยนะ
นี่นี่ต้องยิงอย่างเงี้ยพี่หนุ่มถ่ายไว้ทันเปล่า เนี่ยครับจีนเขาจะยิงอย่างเงี้ย
เออ เออสวยอ่ะสวยกว่าที่มืององออยู่
เป็นการยิงแบบแล้วก็สะบัดแขนไปเลยปล่อยแขนไปเลย
มันกลายเป็นลีลาไปแล้วนะ
อืม
ลองดูอีกทีสิ
ดึงไปลึกนั่นแหละแล้วปล่อย
เนี่ยเห็นไหม
นั่นแหละ นี่ไปยิงถ้าไปยิงอย่างนี้ที่ขามมาเชอรี่นะมีคนถาม
เย่
มันกลายเป็นลีลาไปแล้วอ่ะ
คนที่จะถามคนแรกคือในเล็กกันแหละ
ว่า
พี่นิวไปหัดมาจากไหน
<laughs> เขาคงรู้แล้วแหละเพราะพี่หนุ่มบอกว่าจะมานี่
บอกไปเลยว่า
เพราะเพราะเพราะท่าเนี้ยมัน
YouTube ปาจารย์
เพราะท่าเนี้ยมันกลายเป็นลีลาไปละ ไม่ใช่แค่ยิงธนูเฉยๆนี่ไงเห็นไหม
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่หนุ่มต้องมาถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้หน้าตรงให้เขาเห็นนั่นน่ะ
อืม
มันกลายเป็นลีลาไปแล้วอ่ะ สวยด้วย
เสร็จเสร็จแล้วคืนนี้ ปวดไหล่
ก็คงไม่นั่นอ่ะเพราะว่าเขาออกกำลังทุกวัน เนี่ยเห็นไหม
น่า
<laughs> ยิ้มไหมสงสัยชอบท่านี้
แม่
ชอบชอบเล่นนิ้วโป้งแต่เจ็บเนาะ
ยิงแบบนี้แบบทำ
แม่นไม่แม่นไม่มีปัญหาถ้ากูเท่ไปก่อน <laughs> ผมไม่มี
ไม่ต้องต้องชมอยู่ว่าครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
ผมไม่มีแหวนเล็กเลย
ใช่ไหม
โอเคครับ